ก็จะได้ลงท่อนิ้วทั้งสองข้างเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนล
โอ้ลงไปที่ทางไป
นะคะตอนนี้ เรามา
แล้วก็ไปรถหัวเจ็ดอยู่ทางไปอีก
เรียก
ครับรถถึงหัวเจ็ดบ่อมันดำมันรอดนี่
ช่างมาดูปั๊มของเราเนาะปั๊มน้ำของเราน้ำบาดาลของเรานะคะ
แล้วก็มารถนี้
มันมีค่อนข้างจะมีปัญหาเนาะ
ครับ แล้วนี่สิเป็นของงอ1 นิ้ว1 นิ้ว
อ๋อครับครับ
ห้องสิลงท่อนิ้วตลอดเลยเพราะตะเกียบมันน่ะเขาเสียดมาสำคัญตรงนี้
เพราะว่า
ขานี่บ่แน่นเจ้านี่นี่เขานี่มันสิ
อืม มัน
แตกเด่น
บีบเนาะ
ครับ
นะคะ
นี่ความ
ก็
<laughs> เอาประมาณนิ้วเขาก็ลงใส่นิ้วสองมาแล้ว
พี่เขาก็มาให้แนะนำพี่ตั้มเนาะว่าไอตัวที่เราวางท่อนี้มัน
เมื่อกี้เนี่ย ผมถอดก้านขึ้นเบิ่ง
ขนาด มันผิดเนาะ
น้ำอยู่น้ำกำลังอุ่นขึ้นมาน้ำสิอยู่ประมาณ6-7 เมตรเลยล่ะ ครับแต่ตีนท่อมันนะผม เว่าให้ฟังเลยว่า มันสิมีสั้นหนึ่งสิเป็นหินเลื่อน
กินเลื่อน
หินกาบหินลักษณะแบบนี้นะ
หินขาวๆนั่น
ผมส่องไฟเบิ่งตอนน้ำยังบ่ท่วมนะ มันสิแลบลิ้นออกมา หน่อยนึงดอก
อืม
แต่หัวเจ็ดนั่นลงได้บ่มีปัญหาหยัง
อืม
มันสิแลบลิ้นออกมาผมลองเอาหัวเสียมลงไปตี ก็บ่แตกมันลุบเข้าแล้วมันก็เลื่อนออกมาเป็นคือหินมักตาลนี่เขาเอิ้น
บ่
หินกิ้ง
มันระบบปิดครัวหมดสะ
บ่เป็นหยังครับบ่ปิด
บ่มัน6 นิ้วเลยโทเนาะ
ครับ หูพอหูบ่เฮามันใหญ่เฮาบ่ย้านอยู่แล้ว รุ่นถ้วยอยู่เนาะมันสิแลบลิ้นออกมาหน่อยนึงครับ
อืม
บ่เป็นหยังหั้นนะผมบอกไว้บ่ต้องตกใจครับมันต่ำ เสี้ยนหน่อยนึงก็ลงโลด
อันนี้มันเพราะว่าบ่อยากให้ตัวนี้ทำงานตลอดนะมันพักแน่ให้มันเติมเต็มแล้วก็ตัวนั้นเป็นตัวดัน
เพราะว่าเรามีถังพักน้ำอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรแรงปั๊มแรงดันน้ำอีกนะคะ มันทีนี้ ติดตั้งผิดแล้วไอ้ตัวใดนี้ทำงานตลอดเวลาเนาะ <coughs> ที่จริงแล้วอ่ะถ้ามันเต็มถังแล้วมันจะตัดใช่ไหม ก็เลยจะให้ช่างมาแก้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะระบบน้ำของเราที่นี่นะคะ นี่นะคะ นี่เป็น ปั๊มแรงดันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ ดันน้ำ ให้น้ำ เขาเรียกอะไร แรงเนาะ เพื่อที่จะไปใช้ใน รีสอร์ทของเรา รีสอร์ทของเราก็จะมี สำหรับรายวันก็จะมี10หลังนะคะ มีห้องน้ำในตัว <coughs> มีที่นอนมีอะไรครบทุกอย่างนะคะ ตัวนี้ รีสอร์ทของเรานะคะ มี10หลังแล้วก็จะมี หมู่บ้านยูทูบเบอร์ก็จะมีประมาณ10กว่าหลังนะคะ ก็เลยต้องใช้ระบบน้ำแบบนี้ ต้องมีตัว เขาเรียกว่าอะไรแรงดันน้ำเนาะเพราะว่าใน ห้องพักรายวันอ่ะ มันจะมีชักโครกมีอะไรแล้วเราก็มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญถ้าน้ำแรงไม่พอนะมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ชักโครกอะไรก็จะทำงานไม่ดีเนาะเดี๋ยวก็จะเสียหายเดี๋ยวก็จะพังนะคะ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญให้ คนได้ใช้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านกกอกหรือว่าคน เป็นคนในพื้นที่หรือเป็นยูทูบเบอร์นะคะมาใช้บริการเราได้นะคะ เนี่ยค่ะ สาเหตุที่ค่าไฟเราแพงนะคะ เพราะว่าเรามีปั๊มนะ น้ำเราก็คือใช้ไฟนะคะใช้ไฟฟ้าเนาะ อุ้ย ยางข่อยคือเฮียจังสี่พี่น้องเบิ่งแน่แต่เสียดายแท้ มันไหลแห้งมันไหลหลายแหม่เบิ่งเฮียหมดแหม่ โอ้ย ยางเราน่ะ โอ้ยยุง ยางเราไหลดีมากนะคะ เสียดายว่ะ แต่ มันมี ลูกน้องมากรีดอยู่เนาะสำหรับยาง ตัวนี้ก็จะเป็นถัง 2,000 ลิตรเนาะเก็บน้ำ จากใดตรงนู้น ขึ้นมาพักตรงนี้ แล้วก็จะมี ปั๊มแรงดันตัวนี้ส่งไปที่ หมู่บ้านแล้วก็ ตัวร้านค้านะคะในทุกจุดนะคะ แรงดันตัวนี้ก็ใช้ได้ ประมาณ30หลังนะคะแรงดันน้ำตัวนี้ก็คือ จะ น้ำจะแรงมากเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ จะให้ช่างเขาแก้ไขให้เนาะ เพราะว่าค่าไฟมัน
โอ้นี่บ่อที่นั่นหนึ่ง
นี่แล้วดาบดำเลยซื้อมาปีค่อยก็เปลี่ยนปั๊มใหม่เลย
ค่อนข้างที่จะหนักมากนะคะแต่ละเดือน
โอ้ยซื้อปั๊มมาตัว3,500แล้วมาเฮา ขาเลย
เราย่านน้ำมันแห้งบ่
นี่ค่ะ
เพราะ
ไดตัวนี้ก็เป็นไดอัตโนมัติเนาะ
ค่อยตัดเฮ็ดใหม่เลยซื้อมาใหม่เลยปั๊ม
เขา จะทำงานอัตโนมัติถ้าสมมุติว่า ตรงถังน้ำเต็มเขาก็จะตัดไปในตัวนะคะ
มันเป็นก็วางไว้เลยนะครับ ง่ายออกมารถน้อยนะหกแล้วก็รถสี่แบบนี้นะ
แม่นคันเราสิส่งไกลเราต้องลดให้มันมีแรงดัน
ครับมันยังรีดแรงดันมันหลายแต่มันไปใหญ่เนี่ยก็แรงดันมันบ่ได้นะ
มันก็ฟาวโลดแล้วดันไกลปานนั้น
เออมันฟ้าวแบบ คือเฮาบีบสายยางเลยเนาะ
ครับ แม่นครับ
บ่ตีไกล
ตอนนี้คือมีการใช้น้ำตลอดเนาะ
จะไปทางไหนโตครับเนี่ย
โอ้ยอ้ายโทรมาว่า แว่บ่เดือนห้าให้เด้อว่าซั่นว่า โอ้ว่าคันว่าบ่เดือนห้า
เอ้าอันนั้นก็มี
อันนี้
จัดย้าน
อยู่น้ำเด้อ
คือรับประกัน10 ปีนะคะมอเตอร์นะคะตัวนี้เป็น
บ่ได้หานี่ก็
โอ้บ่อยากเข้า
ฮิตาชิเนาะ
ขนาดพวกลงยึดนายกเสือเอางานโยนงานให้
นะคะ
นี่กับบ้านพังแดงไงอย่าไปหามโจ๊ะเด้อโอ้แต่ที่นี่ไม่ได้
บ่พี่เจ้า
โอ้โพมานะคะโพมานะคะ
มีอยู่บ้านโนมารามาโอ้พี่หายไปมา
โพมาทำอะไร
แต่ซิปเงินนะประมาณ
โผล่มาเด้อเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ
แล้วอันนี้เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ ช่วงเวลา
โอ้ยท่านผู้ชมโผล่มา
ไล่สดไว้นี่แล้ว30 33เลย
โผล่จะรู้ไหมว่าหนูอัดคลิป
เจ้าเบิ่งกันอยู่บ่เฮือน
<laughs> แล้วเดินเลี่ยงไปก่อนยังไม่ได้8 นาทีเลยตายแล้วโผล่มาโผล่
ตามยอดวิว
<laughs> โอ้ยตายแล้ว
คนเบิ่งหลายคนหลาย ยอดวิว เออไปดูแล้ว
ฮะ มาเซ็กปั๊ม มาแตะซิเลอ
อันนั้นครับไอ้ผม
เบอร์เก้าเบอร์เก้านะแต่ว่า
อันนั้นเบอร์นั่นน่ะที่คุยน่ะเบอร์ไอ้ผมและเบอร์มื้อนี้น่ะเป็นเบอร์ของผม
โอ้เบอร์เจ้า08นั่นบ่51นั่นแม่นแล้วบ่
ครับ
โอ้นั่นก็โทรหาก็เขาบอก
โทรหาเบอร์ใดก็ได้คันเบอร์นั้นบ่ติดโทรหาเบอร์ผมก็ได้
โอ้ยังไม่รู้นะคะ
เพราะสิเป็นเบอร์หลักงานทั้งสอง
บ่นั่นก็บ่อยู่
อัดวิดีโอไว้เบิ่งย้อนหลังเขามาแนะนำมีเฮอใส่อัน มันทำงานตลอดนะ
มันเสียบ่
มันมีอันข้อต่อตัวนี้ มันระดับมันมีซ้ำเดียวแล้วมันละแพ้ไดนะข้อต่อตัวนี้นะ ทางนี้นะมันหุ่นหลายกว่าได้เนาะ
ครับมันรักษาแรงดันบ่ได้
อันนั้นมันนิ้วสูง
เออ มันก็เลยอันนี้
เพราะอันนี้มันเป็นระบบน้ำดันน้ำ
ยานจื้อไม่ได้ก็เลยอัดวิดีโอไว้ เบิ่งตำหลัง
มันก็เลยเที่ยวห้องเที่ยวยุดคือมีบ่องน้ำหัวฝั่งทางนี้นะ ทางนี้บ่องหัว ห้อง มันจะนะครับผมก็ไปก่อนหาบอก
นะคะ
เอาขึ้นนะ
<laughs> เกือบไม่รอดนะคะ โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ